สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน ขอให้ปีหน้าที่กำลังจะถึงนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของทุกคนนะครับ ก็อยากให้ทุกคนยังรักษาสุขภาพไปตลอดเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีอะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีนี้เนาะ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ปีหน้าครับ มีโอกาสไว้มาเจอกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ป่านนะคะ ก็ Happy New Year ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นปีที่มีแต่รอยยิ้มเลยค่ะ ยังไงฝากผลงานเรื่อง Why You Y Me ด้วยนะคะ เจอกันปีหน้าค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับสำหรับปีนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ แล้วก็อะไรที่ยังไม่ได้สมหวังในปีนี้ก็ขอให้สมหวังในปีหน้านะครับ เราก็สู้ไปพร้อมกันนะครับ大家新年好，然后祝大家身体健康，然后今年立下的什么目标还没有实现的话，明年和我一起去实现，加油！
สุขสันต์วันปีใหม่นะครับทุกคนก็ขอให้ปีนี้นะครับ เอ้ย ขอให้ปีใหม่นี้มีแต่ความสุขนะครับ มีแต่รอยยิ้ม แล้วก็เดินทางกลับบ้านกันปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
Happy New Year นะครับผมก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมใครที่กำลังเริ่มต้นทำอะไรสิ่งใหม่ๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ใครที่กำลังเดินทางช่วงเทศกาลช่วงนี้ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็อยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ไปไหนมาไหนเนี่ยพกแมสกับเจลล้างมือด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับผมก็ขอให้ปี 2022 นี้ใจดีกับทุกๆคนด้วยนะครับผมขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมหน้าที่การงานก็ขอให้แบบค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ยังไงก็อยู่สู้กันต่อนะครับผม
Happy New Year นะครับสำหรับแฟนๆ ชาว MCHOICE ทุกคนนะครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆครับผมแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมคิดสิ่งใดขอให้สมตามความปรารถนานะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ปีหน้าครับผม ปีต่อไปสนุกแน่
สวัสดีปีใหม่นะครับก็ ในวาระโอกาสขึ้นปีใหม่นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็ ไปเที่ยวก็ขอให้ไปเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับปลอดภัยแล้วก็ขอให้ปีหน้าปี 2022 เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วก็ Merry Christmas ย้อนหลังด้วย ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคิดสิ่งใดให้สมปรารถนานะคะ แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ห่างไกลจากโควิดด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับแซมนะครับ Merry Christmas นะครับ แล้วก็ Happy New Year นะครับทุกคน ปีนี้เป็นปีที่แย่สำหรับใครบางคนก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมรักตัวเองมากๆนะครับผม บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าสำหรับทุกคนเลยนะคะ ขอให้ปีหน้าทุกคนมีแต่ความสุข มีเงินเข้าเยอะๆ เฮงๆรวยๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามซีรีส์พวกเราด้วยนะคะ